พี่น้องพี่น้องหูยปลาซิวขาวออกหลากเลยพี่น้องเอ้ย ปัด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 นะครับทั้งกุ้งพี่น้อง สุดยอด เลยพี่น้อง นะครับ โอ้ย สวัสดีครับพี่พี่น้อง สวัสดีพี่พี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพบกับช่องหนุ่มจักรรัฐพัฒน์อีกเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาหาเลาะอยู่เลาะกินคือเก่านะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาหากับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้พี่น้องเนาะ ใส่มุ้งดักกุ้งไว้สี่หลังคือเก่าพี่น้อง พอดีไอ้ที่คลิปก่อนที่เอาเหยื่อ อาหารแมวกับเหยื่อปลาดุกมา มาแข่งกันนะแต่ว่ามัน ได้ผลงานพอๆกันนะพี่น้องแล้วนี่เหยื่อมันเหลือ ก็เลยเอาเศษอาหารแมวพวกนั้นแหละครับ มารวมมามาใส่ไว้ไหม เบิ่งว่าจะมาบ่มาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่าแรงนี่เขาจะได้กับข้าวแรงบ่หรือว่าได้กับแกล้มไปกินบ่ ครับผม มื้อนี้หนุ่มจักรรัฐพัฒน์เขาจะมาใส่นะครับ แถวริมขอบสระ ใหญ่เนี่ยพี่น้องจะเป็น ป่าหญ้านะพี่น้องเนาะไปเบิ่งว่า พวก ไอ้ไม้ป่าหญ้าหกๆเนี่ยมันจะมาบ่พี่น้องครับผม ครับผมพี่น้อง ไอ้ที่หนุ่มจักรรัฐพัฒน์มาใส่ ไม้ป่าหญ้าเพราะว่าหยัง หนุ่มจักรรัฐพัฒน์มีความคิดรู้สึกว่า คันป่าหญ้าจังซี่รอบขอบเนี่ยพี่น้อง พวกปลาเล็กหรือว่าพวก ไอ้กุ้งฝอยเนี่ยมันจะมาหลบ มาหลบพวก ไอ้พวกที่ล่าพวกปลาใหญ่ๆพี่น้องที่มันจะมาล่าพวก กุ้งหรือว่าปลาตัวเล็กเนี่ยพี่น้องมันก็จะมาหลบอยู่ตามพงหญ้าเสียพี่น้องก็เลยมาใส่ตามพงหญ้าเสียไว้ไปเบิ่งว่ามันจะมีโตบ่พี่น้องไปครับผม นะครับ จะเป็นปลาบัวแล้วก็เป็น พงหญ้าเสียพี่น้อง เพราะว่าพวก กุ้งฝอยหรือว่าปลาเล็กเนี่ยมันจะเข้ามาหลบหลบพวก ปลาใหญ่พี่น้องที่มันมันมันล่าปลาน้อยกับกุ้งของพี่น้องเนาะ ครับผมจะไปลุ้นว่า จะมานบ่ ฝนเพิ่งหยุดตกพี่น้องโอ้ยเหยื่ออาหารไปยุ่งถึงพี่น้อง อู้ ปาด พี่น้องพี่น้อง อืม ได้ได้พี่น้องคนนะครับ ได้ทั้งปลาซิว ได้ทั้งกุ้งฝอย อ่ะหมานอยู่พี่น้อง เก็บครับผมนี่ครับ เก็บครับผม ครับผมนี่ครับ ปลาซิวกับกุ้งพี่น้องว่าได้กินอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผมไปเบื้องหลังที่สองครับ หลายคนอาจจะสูตรบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเขาอาจจะไปใส่หม่องโล่งๆแต่หนุ่มจักรรัฐพัฒน์ชอบใส่หม่องหกๆพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ไปครับเบื้องหลังที่สองทั้งใดนี่เออนี่ ไปครับผมยามครับ เบื้องหลังที่สองพี่น้องนี่ครับใส่ไปหกหกเสียพี่น้อง อู้ เดี๋ยวอยู่ด้วยพี่น้อง นะครับ ไอ้ยะโอ้นะครับ กุ้งนะครับ อันนี้ได้กุ้งอยู่พี่น้อง โอเค ได้ก้อยอยู่พี่น้องเก็บครับผม เบื้องหลังที่สามครับ ทำไมนี่คนก็มาใส่ลายด้วยพี่น้องเมื่อวานนี่ก็เห็นสองลายพี่น้องแล้วนุ่มจากตัดพัดทินก็เป็นสามลายด้วยพี่น้องมาใส่มุงดักกุ้ง <laughs> หมายเริ่มแตกคนเริ่มรู้แล้วพี่น้อง นะครับผมนี่ครับใส่หาหกสิเลยพี่น้อง เป็นยังไง นี่เมื่อกี้เห็นเพิ่นขี่รถมาเลยพี่น้องใส่มันจะมาใส่ รอบดักกุ้งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืมโอ้โห หลังนี้ไหมพี่น้องปลาซิว โอ้โห พี่น้องคนนะครับ อู้หลังนี้ปลาซิวคักพี่น้องเอ้ย คัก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  จังลีพี่น้องหลังนี้ โอ้ดิหมกปลาซิวเลยพี่น้องนี่ครับ โอ้โหจังเลย สุดยอด พี่น้องพี่น้องโอ้ยปลาซิวขาออกหลากเลยพี่น้องเอ้ย ปัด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 นะครับทั้งกุ้งพี่น้อง สุดยอด ครับผม ไปรุ่น หลังที่สี่หลังสุดท้ายพี่น้องจะเป็นจังได นี่ครับ หมายนมจากรัฐพัฒน์ไส้ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆมองหกๆสิพี่น้องนี่ ไต่ปลาบัวหรือว่าเป็นยางสิพี่น้องนี่ เพิ่งครับผมผลงานจะเป็นยังไง อืม อืมเขียวอยู่ดิพี่น้อง ครับผม โอ้โหพี่น้อง กุ้งว้าวพี่น้องเห็นบ่นี่ครับนี่นี่นี่ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวพี่น้องนี่ครับ นี่ครับใส่ไม้แบบหกๆสิพี่น้องนี่ เพราะว่าพวกปลาเล็กปลาน้อยหรือว่าพวก ไอ้ กุ้งน้อยกุ้งฝอยพี่น้องมันจะมาหลบปลานักล่าพี่น้องพวกปลาใหญ่มันจะมาหากินมันบ่กล้าไปยุ่งเดินเดิน มันมาหลบอยู่ตาม หญ้าหกๆเลยพี่น้องลองใส่เบิ่งดูพี่น้องเด้อนี่ครับนะครับเป็นไงครับพี่น้อง โอ้โหคุณพี่น้อง ปลาซิวทั้งกุ้งโอ้สองหลังนี่จังเลยพี่น้องหลังที่สามหลังที่สี่เนี่ย สุดยอดครับ ไปครับผมเก็บครับ นะครับพี่น้องรถมอไซค์เพิ่นพี่น้องเพิ่นมาหาใส่ <laughs> ใส่มุงดักกุ้งกันพี่น้อง ก็เริ่มมาใส่หลายแล้วพี่หมายนะพี่น้องนะครับเป็นยางบ๊อบๆเป็นน้องเพิ่นครับพี่น้อง ครับผม ผลพี่น้องหลังที่สี่พี่น้องโอ้จังเลยพี่น้อง สุดยอดครับผมเก็บครับ พี่น้อง พี่น้อง อู้พี่น้องนะครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวพี่น้องนี่ครับนี่ครับไม้ที่หนุ่มจักรพลัดถิ่นแนะนำพี่น้องใส่หมองอย่างหกๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันก็จะหลบหาปลาใหญ่พี่น้องนี่ครับ ได้กินเลยล่ะพี่น้องนะครับ <laughs> สุดยอดครับพี่น้อง เก็บครับ โอ้โห เยี่ยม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  เจ๋ว นี่ จะเป็นหลังแรกนะพี่น้องเด้อ ครับ กุ้งพี่น้อง ใส่หยางหกเด้อพี่น้องใส่ไว้ บ่ผิดหวังพี่น้องได้กินแน่นอน แต่ว่าบางพื้นที่เขามักใส่โล่งๆก็ถือว่ากระหมานกันพี่น้องแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะแต่หนุ่มจักรพลัดถิ่นชอบใส่อีหยางหกๆพี่น้อง นี่พี่น้อง หลังนี้ หลังนี้ยังสุดแล้วพี่น้องนี่ นะครับ ทั้งปลาซิวกับอะไรพี่น้องปลาซิวทั้งกุ้งพี่น้องนี่ครับ อันนี้คือหลังที่สามแล้วพี่น้องนี่ นี่มุงขาดเบิดเลยพี่น้อง <laughs> มีของขาดขาดทั้งนุ่มจากหลับพระทีมพี่น้องท่านได้ซื้อไหมพี่น้องเนาะขนาดขาดขาดยังได้กินขนาดพี่น้องเนาะ คุณนะครับ อู้เจียวคัก เจียวคักนี่พี่น้อง เบิ้งครับ นี่ เป็นไงพี่น้อง คุณนะครับ โอ้ย เจ๋งว่ะล่ะพี่น้อง โอ้ยสุดยอด เจียว นี่ ดีสิเบิ้ง กุ้งพี่น้องนี่พอได้กินอยู่พี่น้องอันนี้ อาจจะเป็นรังแรกเนี่ยพี่น้อง ต้องใส่ไว้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ไม้หกหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม อ่ะเจียว เยี่ยมครับ นี่พี่น้องผลงานพี่น้องโหเจียวเลยพี่น้องเลย นะครับโอ้ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งพี่น้องนี่ขนาดซี่ลังห่างๆนะพี่น้องเด้อนี่นี่ เออนี่ครับไม้ยางหกพี่น้องลองเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งใดลองใส่เบิ้ง กันว่าใส่หม่องโล่งๆแล้วมันบ่ได้ลองมาใส่หม่องไอ้หกหกหยางหกหกเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเพื่อปลาเพื่อกุ้งมันเข้าไปซ่อนพวกปลาใหญ่พี่น้องพวกสัตว์ไอ้พวกปลานักล่า อยู่ในพงหญ้าพี่น้องนี่ครับลองใส่เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แนะนำกันนิดเล็กนิดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ผมสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วพี่น้องก็ได้อยู่ได้กินพี่น้องได้กับแกล้มแล้วได้กับข้าวน้องพี่น้องมื้อนี้ครับเดี๋ยวคือเก่าพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็เป็นการแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับผมว่าจะใส่ไม้อะไรดีระหว่างไม้โล่งๆกับไม้หกแต่ที่หนุ่มจักรพลัดถิ่นที่ใส่มาตลอดคือจะมักใส่ไอ้ไม้หกหกพี่น้องที่มีหญ้ามีพงหญ้าเขาไปใส่ไปตรงกลางเลยพี่น้องหรือใต้ใบบัวเลยพี่น้องเพราะว่าพวกกุ้งฝอยหรือปลาเล็กเนี่ยมันจะเข้าไปหลบ พวกสัตว์นักล่าพวกปลาใหญ่พี่น้องเนาะลองใส่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้หนุ่มจักรพลัดถิ่นขอการลาพี่น้องนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกราบลาแล้วครับผมสวัสดีครับ มันๆครับ